ครับ ตอนนี้พี่ตาย เอารถมาจอดไว้ทำไมข้างล่างมีน้ำเดี๋ยวเฉลย ไปครับ
น้ำให้ดู
มันไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ เอ๊ะมีน้ำอยู่ข้างหลังครับ เฮ้ยมีรถกระบะด้วย
หนูลงมาต้องถ่ายรูปลงมาด้วย
อันนี้เราอยู่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะปากนาย ครับเราจะ ข้ามแพนะครับข้ามไปที่ หน้าหมื่น นะครับอ่ะเป็นไงครับ
เดี๋ยวเลยครับ
พี่แม่ครับพี่แม่บ้างครับ
ยอดครับแต่ตอนนี้ร้อน
หัวกล้องฟุ้งฟิ้งมาก อันนี้เป็นเบื้องหลังการถ่ายภาพนะครับ นี่ แชะ
ด่าผมด้วยคนเดียวเลยขอเรื่องเดียว
อ้าว อันนี้คือบรรยากาศการถ่ายรูปหมู่นะครับ ครับเสร็จแล้วครับ โอ้โหรอบนั้นมาชิวเลย นกกาเสยขึ้นบกเลยมั้งเนี่ย อันนี้ก็ขมักเขม้นในการถ่ายรูปรถตัวเองนะครับ ไม่คิดจะถ่ายคนอื่น รอเขาเล่นรอเขาเล่น
ดูดิสลัดแล้วอ่ะผมถ่าย
ไปนะครับประสบการณ์ครั้งนี้
ยอดครับ เราจะไปวิ่งบนน้ำ
ไม่ มีอีกแล้วนะครับแบบนี้
ไม่มีอีกแล้ว
สันเขาไม่ได้วิ่งแล้วนะเนี่ยวิ่งมาสันเขาเลยโอ้เป็นไง เท่มาก อันนี้เป็นครับพี่ รู้สึกว่าพี่น่าใจอิดโรยมากเลยนะครับ
หิวหิว
ผมว่าถนนนี้ก็พื้นๆนะแค่มันขรุขระหน่อยนะพี่นะผมว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ
ทำอะไรมืออาชีพไม่ได้หรอก
นี่ถาม เจ้าแม่ก่อน <laughs> เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่นั่งพิงแล้วเจ๊ใหญ่บอกเมา <laughs> เมาโค้ง
ง่วงนอน
โอ้แล้วเพื่อนรักทำเม่นมารอรับเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนรักอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นั่นนะลูกมันตายว่ะ
ตายพี่ตายนอนอย่างนี้เลย มันอาบแดดเด้อ
ครับสัมภาษณ์ต่อครับ อันนี้เป็นคุณชายจากโคกปีบเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ยอดครับสุดยอด สไลด์ที่หายเลยครับ
สไลด์เลยครับ
ครับ
ไม่ใช่บอลนะครับ ไปสไลด์ตอนไหนครับ
ผมนึกว่าวิ่งทางวิบากอยู่
อ๋อ
แรกๆก็พอซ้อมได้
ไม่ต้องห่วงครับ
แรกๆเข้าใจครับหลังๆไม่ไหวครับ
คุณมากับผมเนี่ย คุณทำใจไว้เลยนะครับว่าไม่มีสบายครับ
ต่อครับต่อ ไม่ยอมครับ
โอ้ อันนี้เป็นคุณชายจากโคกปีบนะครับ
เอ๊ะผิวมากเลยเนี่ย
สังเกตภาพเป็นคอนะครับ
เดี๋ยว
เขาสามารถแปลงร่างเป็นไอมอนเอ็กได้นะครับอันนี้ดูไว้นะครับ เด็กๆไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
เหลือแต่หน้ากากอย่างเดียว
ครับเป็นไงบ้างครับผลนี้ครับ
สนุกไหมครับ
สุดยอดเลยครับ
ก็ได้ดินะเนี่ยนะ
ตอนนี้เรา กำลังข้ามจากอิตรดุษ แก้หน่อย
แต่ละ
ข้ามไป อะไรเขาเรียกอะไรนาหมื่นนะครับ
ไม่ใช่นาน้อยนะนาน้อยปราจีน
ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ผู้ร่วมทางเรานะครับเชฟวี่โคโลราโดนะครับ อันนี้ดูภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวเราถอยดูภาพรวมๆนะครับ นี่ครับสมาชิกเราครับ อันนี้ยืนเป็นรถไททานิกเลยนะครับยืนอยู่หน้าเลย เฮ้ยแจ็ครถอยู่ไหน แจ็ครถไม่ทำงานเลย อันนี้เรา ไม่ต้องพึ่ง GoPro นะครับ <laughs> เราเอาพื้นๆนี่เราถ่าย พี่เม่นนะขมักเขม้นในการถ่ายรูปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอฝั่งนู้นครับ